เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ เบอร์แรงสุดนะครับ พร้อมสายนะครับเข้าสู่ชั่วโมงที่2นะครับ เราดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ นี่เราจะมาแกะกล่องนะครับ พัดลมนะครับ Xiaomi นะครับ อันนี้สั่งสีขาวไปนะครับ แต่ดูจากหน้ากล่องแล้วมันเหมือนจะเป็น สีดำ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในก่อนนะครับ ดูก่อนครับ ดูก่อนครับ Design for Summer เป็นพัดลมที่มีแบตอยู่ในตัวนะครับ ในเครือ Xiaomi นะครับ ตัวหนังสือก็จีนหมดนะครับ อ่านภาษาจีนไม่ออกครับ ไม่แน่ใจว่านี่หมายถึงสีขาวหรือเปล่า เป็นคู่มือนะครับ โอ้มี QC QC นะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ จีนนะ อ๋อ โอเค แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็น USB Type C นะครับ โอ้โห อย่างล้ำ แล้วก็ USB A นะครับ นี่ครับ สีจะเป็นสีเทาๆนะครับ ไม่ใช่สีขาวนะครับ เปรียบเทียบกับกล่องนะครับ ตัวพัดลมเป็นสีขาวนะครับ โอ้โห แต่รูปหมดแล้วนะครับ แต่รูปข้างในกล่องเป็นสีนี่เฉยๆนะครับ มาแกะดูกันเลยครับ โอเค สีขาวอย่างสวยนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะ มีแบตในตัวนะครับ น่าจะใช้งานได้ประมาณ3ชั่วโมง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเร่งเบอร์ไหนด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิด นี่ครับ 2 3นะครับ ปิด อ๋อ ไม่แน่ใจว่าสวิงได้ไหม ใช้ไม่เป็นอีกครับ อ๋อ สวิงได้นะครับ โอ้โห อย่างเท่นะครับ ให้กดปุ่มค้างไว้นะครับ เบอร์2ครับ เบอร์3นี่ครับ สวิงได้ จะให้สวิงก็กดค้างไว้นะครับ หยุดสวิง โอเค โอ้โห พอดีเอาซื้อมาเผื่อไว้ ให้ลูกนะครับ เพราะว่า เวลาไฟดับครับ งานเข้าครับ ก็ขนาดก็ประมาณ เนี่ยครับ ฝ่ามือแบบ สุดๆเลยนะครับ กว้างสุดๆครับ หนักหนักนิดๆนะครับ เพราะว่ามันมีแบตในตัวเนาะก็ประมาณนี้ครับจริงๆแล้วมันมีคู่มือบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปอ่านคู่มือดีๆ ก็เนี่ยครับดูรูปทรง หลังจากเราชาร์จไฟแล้วนะครับ ไฟตัวนี้มันจะกระพริบ นะครับ ไฟสีแดงนี่มันจะกระพริบนะถ้าเต็มมันก็จะหยุดนิ่งนะครับ ชาร์จข้างหลังนะครับ เป็น USB Type C นะครับ เขาแถมสายมาให้ครับ ไม่มีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ผมก็ใช้ของโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ Samsung ก็ตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ว่าเปิดแล้วผมจะเปิดแบบ <coughs> เบอร์แรงที่สุดแล้วก็หมุนไปด้วยนะครับ ก็ให้มันส่ายด้วยนะครับ เพื่อจะทดสอบว่ามันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ เราจะเริ่ม หลังจากชาร์จแบตเต็มนะครับ เราก็จะมาทดสอบเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วเปิดเบอร์ แรงสุดนะครับ แล้วก็ให้มันส่ายด้วยนะครับ กดค้างไว้นะครับ โอเค เราจะเปิดเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กปุ๊บ เราจะเริ่มจับเวลานะครับ เพราะตอนนี้มันชาร์จเต็มแล้วนะครับ เราแบบเอาแบบแบตเต็มๆเลยนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มจับเวลากันเลยนะครับ หลังจากปิดสวิตช์ชาร์จนะครับ ก็กดปิดสวิตช์เลยนะครับ ไม่ชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มนะครับ ว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงนะครับ เบอร์แรงสุดนะครับ ให้ส่ายด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่ามันจะได้กี่ชั่วโมง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะครับ พัดลมยังทำงานอยู่นะครับ แสดงว่าอย่างน้อยก็ใช้ได้1ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าจะได้กี่ชั่วโมงกันแน่นะครับ เข้าสู่ชั่วโมงที่2นะครับ ของการเปิดพัดลม แบตเตอรี่นะครับ พัดลมที่มีแบตในตัวนะครับ ก็เห็น ในคู่มือเหมือนจะบอกว่าประมาณ3ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะกี่ชั่วโมง อันนี้2ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ เบอร์แรงสุดนะครับ พร้อมส่ายครับ เข้าสู่ชั่วโมงที่2นะครับ เราดูกันต่อไปนะครับ ปรากฏว่ามันดับที่2ชั่วโมง9นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยกดเปิด แล้วให้มันทำงานต่อนะครับ ก็ จับเวลาต่อนะครับ เมื่อกี้ผม stop เวลาไว้แล้ว ก็คืออยู่ดีๆ พัดลมก็หยุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแบตมันหมดหรือว่ามันตัดไปเองนะครับ ตอนนี้ผมก็กดเปิดใหม่นะครับ speed top นะครับ speed สูงสุดแล้วก็ให้ส่ายเหมือนเดิมนะครับ เอาหมดจริงๆนะครับ โอเคครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบตหมดแล้วครับ ก็ แรงสุดนะครับ เอาคร่าวๆก็คือได้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือใหม่ละใหม่เลยนะครับ แกะกล่องมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็ เอามาใช้แค่ช่วงเวลาไฟดับอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนไฟดับเนี่ยลูกผม3 เดือนนะครับ มันก็ร้อนนะครับ ปกติก็จะใช้พัด เอานะครับ พัดเพื่อให้ลูกเย็นนะครับ ตอนนี้ก็พัดลมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่ครับ เพราะไฟดับก็ประมาณชั่วโมง สูงสุดก็ไม่เกิน2 ชั่วโมงอยู่แล้วครับ แต่อันนี้ได้ประมาณ2 ชั่วโมง แต่ว่ามันเร่งแบบ สุดเลยนะครับ ปกติเราก็ไม่ได้เปิดแรงถึงขนาดนี้ ผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจพัดลม xiaomi ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาชื่อรุ่นแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้คร่าวๆประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ช่วงวันที่ 5 เดือน 5 นะครับ 2021 นะครับ ครับ รุ่น Solove นะครับ Table Fan F5 นะครับ ตัวนี้นะครับ Solove Table Fan F5 สีขาวนะครับ ผมได้มาในราคาเท่านี้นะครับ 488 บาท วันที่ 5 เดือน 5 นะครับ ก็หลังจากทดสอบนะครับ ก็ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงถ้วนนะครับ ผมว่าประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้แบตมันก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ 2 ชั่วโมง ไฟคงไม่ดับนานเกินกว่านี้นะครับ แต่ที่โครงการของผมเนี่ย ไฟดับบ่อยมากครับ แค่ฟ้าร้องฝนตกปล่อยๆก็ไปแล้วครับ หม้อแปลงระเบิดอะไรไม่รู้ เป็นบ่อยมากก็เลย ต้องหาพัดลมที่มันมีแบตเตอรี่ในตัวมาใช้นะครับ เพราะว่าสงสารลูกนะครับ ร้อนครับ ลูกแค่ 3 เดือนเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมพัดลม Solove Table F5 ของเครือ Xiaomi นะครับ ก็รอดูยาวๆนะครับ ก็ แค่นี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูขนาดเทียบกับพัดลมใหญ่นิดนึงนะ ดูครับ โอ้โห แม่กับลูกเลยครับ แต่ว่าก็ใช้พัดลมตัวนี้กับลูกก็ได้อยู่นะครับ เย็นอยู่นะครับ ผมก็เป่าจ่อนี่ก็เย็นอยู่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ